ศูนย์จัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์จังหวัดแพร่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานผล โครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจังหวัดแพร่ ซึ่งในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในช่วงแรกนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมการรายงานผลค่ายอัจฉริยภาพ รุ่นที่หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ขอเชิญรับชมครับ ตามที่เขตพื้นที่การศึกษาแพร่เขตหนึ่งได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาและส่งเสริม เด็กผู้มีความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ จึงได้เข้าร่วมโครงการกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ในการส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพ เด็กผู้มีความสามารถพิเศษทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งจะเป็นการช่วยให้เด็กเหล่านี้ได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งหมดจำนวน สามแสน บาท โดยจำแนกเป็นการพัฒนาศักยภาพนักเรียนค่ายรุ่นที่หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามในจังหวัดแพร่ จำนวน สามสิบ คน เข้าโครงการค่ายที่ห้า และค่ายที่หก ค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน บาท จำแนกเป็นการสรรหาพัฒนานักเรียนค่ายรุ่นที่สอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองในจังหวัดแพร่ จำนวน สามสิบ คน เข้าโครงการค่ายที่สามและค่ายที่สี่ ค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน บาท รวมทั้งจำแนกเป็นการสรรหาและพัฒนานักเรียนค่ายรุ่นที่สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งในจังหวัดแพร่ จำนวน สามสิบ คน เข้าโครงการค่ายที่หนึ่งและค่ายที่สอง ค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน บาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแพร่เขตหนึ่ง จึงได้มอบหมายให้โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ ให้ประสานงานจากกลุ่มโรงเรียนต่างๆในจังหวัดแพร่ทำหน้าที่จัดสรรและจัดกิจกรรมสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของจังหวัดแพร่ โดยมีเป้าหมายหลักคือ เพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนค่ายรุ่นที่หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามในจังหวัดแพร่ ที่มีแววอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ให้ได้รับการเติมเต็มอย่างต่อเนื่องตามศักยภาพ จำนวน สามสิบ คน จากโรงเรียน สาม โรงเรียนดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ จำนวน สิบสาม คน สอง โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ จำนวน สิบหก คน และ สาม โรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ จำนวน หนึ่ง คน สำหรับในค่ายครั้งนี้ ค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์จังหวัดแพร่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำเนินการจัดกิจกรรมค่ายอัจฉริยภาพชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รุ่นที่ หนึ่ง ค่ายที่ ห้า รุ่นที่ สอง ค่ายที่ สาม และรุ่นที่ สาม ค่ายที่ หนึ่ง ซึ่งมีพิธีเปิดค่ายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ณ ห้องโสตทัศนศึกษา โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ โดยมีนายเสรีคัมภีร์ธรรมโม รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดค่ายอัจฉริยภาพ
นะครับแต่ก็เชื่อว่าทุกสถานศึกษาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความดีจริยธรรมคุณธรรมไปพร้อมๆกันด้วย หวังว่า ค่ายคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ จะได้พบเห็นผู้ที่มีแววมีอัจฉริยภาพ แล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพรุ่นที่ หนึ่ง สอง และ สาม ยังได้รับฟังการบรรยายพิเศษ ดาราศาสตร์กับวิถีชีวิต จากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญรักษาสุนทรธรรม ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ สำหรับภาคบ่าย นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพรุ่นที่ หนึ่ง สอง และ สาม ได้ร่วมฟังบรรยายดาราศาสตร์ขั้นสูง และกิจกรรมชมดาว โดยมีวิทยากรคือ นายสุภฤกษ์ คฤหานนท์ และคณะ สำหรับกิจกรรมทางวิชาการและนันทนาการที่จัดขึ้น ภายในค่ายที่ ห้า รุ่นที่ หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม แบ่งตามวันได้แก่ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคเช้าและภาคบ่าย นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่รุ่นที่ หนึ่ง ร่วมศึกษาแหล่งเรียนรู้ม่อนเสาหินพิศวง โดยมีวิทยากรคือ นางอุบลศรีอริยวังโสและคณะ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคเช้าและภาคบ่าย นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่รุ่นที่ หนึ่ง นำเสนอโครงงานณห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ เพื่อเตรียมความพร้อมไปมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคเช้าและภาคบ่าย นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่รุ่นที่ หนึ่ง ปฏิบัติกิจกรรมสนุกกับหุ่นยนต์ โดยมีวิทยากรคือ นายไพฑูรย์แสนเสนา ลำดับต่อไปคือการรายงานผลการจัดกิจกรรมค่ายอัจฉริยภาพของนักเรียนค่ายรุ่นที่สองชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ขอเชิญรับชมครับ
โครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ จังหวัดแพร่ ค่ายที่ สาม รุ่นที่ สอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ ศูนย์ฝึกอบรมที่ หนึ่ง แพร่ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยมีเป้าหมายหลักคือ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนค่าย รุ่นที่ สอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ในจังหวัดแพร่ ที่มีแววอัจฉริยภาพด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ อย่างต่อเนื่องเต็มศักยภาพ จำนวน สามสิบ คน จากโรงเรียนจำนวน เก้า โรงเรียนดังนี้ โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ จำนวน ห้า คน โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ จำนวน สิบแปด คน และโรงเรียนห้วยม้าวิทยาคม โรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชียงตะวัน โรงเรียนสองพิทยาคม โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ โรงเรียนพัฒนาประชาอุปถัมภ์ โรงเรียนถิ่นโอภาสวิทยา จำนวนนักเรียนโรงเรียนละ หนึ่ง คน สำหรับกิจกรรมทางวิชาการและนันทนาการที่จัดขึ้นภายในค่ายที่ สาม รุ่นที่ สอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง แบ่งตามวันได้แก่ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคเช้า นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพรุ่นที่ สอง ปฏิบัติกิจกรรมคิดหัวเรื่อง โครงร่าง โครงงาน โดยมีวิทยากรคือ นางมลนาชัยสุรัตน์ และคณะ และในภาคค่ำ นักเรียนค่ายรุ่นที่ สอง ยังได้ปฏิบัติกิจกรรมสารสนเทศ โดยมีวิทยากรคือ นายนิวัฒน์กลับอุดม และคณะ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคเช้า นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่ รุ่นที่ สอง เดินทางไปศึกษาแหล่งเรียนรู้โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าแม่เมาะ ซึ่งเป็นเหมืองถ่านหินลิกไนท์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง เหมืองแม่เมาะ เป็นหน่วยงานหนึ่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เวลา เก้านาฬิกา นักเรียนค่ายได้มีโอกาสรับชม พิพิธภัณฑ์ศูนย์ถ่านหินลิกไนท์ศึกษา เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด ภายในแบ่งออกเป็น สาม โซนโซนที่ หนึ่ง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการแสดงพระราชประวัติ รวมทั้งพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านในการจัดตั้งเหมืองแม่เมาะ โซนที่สอง นิทรรศการธรณีวิทยา มีการจัดแสดงภาพยนตร์สามมิติ ชุดกำเนิดโลก และมีการจัดห้องแสดงวิวัฒนาการความเจริญของโลกในยุคสมัยต่างๆ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งมีการจัดแสดงคุณภาพของถ่านหิน โซนที่สาม นิทรรศการเหมืองและโรงไฟฟ้า ภายในห้องมีการจัดแสดงสื่อผสมผสานด้วยระบบ Magic Vision มีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการทำเหมือง การผลิตไฟฟ้า และการดูแลคุณภาพสิ่งแวดล้อมของกฟผ.แม่เมาะ และชุมชนสัมพันธ์ สำหรับในภาคบ่าย เวลา สิบสามนาฬิกา นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพรุ่นที่สอง ร่วมศึกษาแหล่งเรียนรู้อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน จังหวัดลำปาง วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคเช้าและภาคบ่าย นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่ รุ่นที่สอง นำเสนอโครงงานเต็มรูปแบบ โดยมีวิทยากรคือ นางอุไรวรรณ อิสลานนท์ และคณะ สำหรับในภาคค่ำ มีการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ งานเลี้ยงอำลานักเรียนค่ายรุ่นที่หนึ่ง สอง และสาม รวมทั้งพี่เลี้ยงค่าย และวิทยากรค่ายที่ร่วมโครงการในครั้งนี้
ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเรา ที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยังมี ให้รักพาใจ เขาไป พบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน มรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน ให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลา ผ่าน ในจักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรั
ให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน
ก เพื่อจักรวาลแห่งนี้มีแต่ ความรัก
กิจกรรมค่ายอัจฉริยภาพยังมีการคัดเลือกนักเรียนค่ายรุ่นที่ สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในจังหวัดแพร่ โดยมีการสอบคัดเลือกในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ ทำให้ได้นักเรียนมาพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง เป็นนักเรียนค่ายรุ่นที่ สาม ภายในค่ายจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ขอเชิญรับชมครับ
โครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพ ด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจังหวัดแพร่ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมค่ายขึ้น ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ ศูนย์ฝึกอบรมที่หนึ่งแพร่ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยในครั้งนี้มีนักเรียนค่าย รุ่นที่สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สามสิบ คน เป็นนักเรียนจากโรงเรียนจำนวนสองโรงเรียนดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ จำนวน สิบห้า คน สอง โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ จำนวน สิบห้า คน กิจกรรมทางวิชาการและนันทนาการ ที่จัดขึ้นภายในค่ายที่หนึ่ง รุ่นที่สาม แบ่งตามวันได้แก่ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคเช้าเวลา แปดนาฬิกา นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพรุ่นที่สาม ปฏิบัติกิจกรรมคณิตศาสตร์คิดสนุก โดยมีวิทยากรคือ นางปราณีเปงวงและคณะ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนค่ายรุ่นที่สาม ได้ปฏิบัติกิจกรรม ไอ ซี ที โดยมีวิทยากรคือ นายนิวัฒน์กลับอุดมและคณะ ภาคบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกา นักเรียนค่าย ปฏิบัติกิจกรรมฟิสิกส์ โดยมีวิทยากรคือ นายอุปถัมภ์อิสรานนท์และคณะ ภาคค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นักเรียนค่าย ปฏิบัติกิจกรรมฟ้าชมดาว โดยมีวิทยากรคือ นางมาลินีกาญจนประดิษฐ์ และคณะ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคเช้าเวลา แปดนาฬิกา นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพรุ่นที่ สาม ปฏิบัติกิจกรรมมหัศจรรย์แห่งพืช สำหรับในภาคบ่าย เวลา สิบสามนาฬิกา นักเรียนค่าย ปฏิบัติกิจกรรมเคมีแสนกล โดยมีวิทยากรคือ นางนิพาพรพินิจและคณะ เวลา สิบห้านาฬิกา นักเรียนค่าย ปฏิบัติกิจกรรมเคมีกับชีวิตประจำวัน โดยมีวิทยากรคือ นางวานีสุทธคุณและคณะ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคเช้าเวลา แปดนาฬิกา นักเรียนค่าย ศึกษาแหล่งเรียนรู้หม้อห้อม คุณประภาพันธ์ ศรีไตร บ้านทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ภาคบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกา นักเรียนค่าย ศึกษาแหล่งเรียนรู้อุทยานแห่งชาติแพะเมืองผี โดยมีวิทยากรคือ นายสมเกียรติอยู่รอด และคณะ วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพ ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ มีพิธีปิดค่าย โดยมีนายพงษ์พันธ์ เปงวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนคิริยาลัยจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีปิดค่าย และมอบเกียรติบัตรแก่วิทยากรค่าย พี่เลี้ยงค่าย และนักเรียนค่าย ที่ร่วมโครงการดังกล่าว